สวัสดีนะครับ วันนี้รายการโฟม64นะครับ ก็จะมานำเสนอเป็นคลิปวิดีโอที่ผมจะให้เพื่อนๆ เข้าไปดูนะครับ ที่ผมชอบนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวดาวดังแล้วกันนะครับ จาก เขาน่าจะเป็นเกาหลีนะ คุณเอลลี่นะครับ ชื่อถ้าซื้อ search หาก็คือ E W L แล้วก็ E อะไรเอลลี่นะครับเอลลี่ก็คือเป็นสาวที่ <coughs> น่ารักนะครับ น่ารักแล้วตะมุตะมีมากนะครับ แต่โอ้โห แม่งเด็ดชิบหายเลย นะครับน่ารักไปจะแบ๊วแต่แม่งโอ้โห นะครับตอร์ปิโดเข้าไปเลยโอ้โหนะครับ ก็ ผมไปดูมานะครับ ตอนแรกผมไม่รู้ชื่อหรอก ผมเข้าไปดูอ่ะจนผมไปติดตาม follow ไว้ใน IG นะครับ <coughs> ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดนะครับ แล้วก็น่ารักเป็นแบบน่ารักน่ารักนะก็สไตล์นี้แบบน่ารักอะครับ ก็ คนนี้นะครับ เขาจะมีเหมือนเป็น outdoor นะครับ ส่วนมากเขาจะชอบเป็น outdoor นะครับ outdoor ไปที่ผมดูก็คือ ขึ้นไปทางภูเขาเหมือน แต่หัวข้อมันเขียนว่า หารถกลับไม่ได้ก็เลยไอ้นี่กลับแล้วก็แลก <laughs> แต่จริงๆไม่น่าจะใช่หรอกเขาน่าจะเป็นไป outdoor กันนั่นแหละนะครับ ก็ขึ้นไปถ่ายรูปโอ้โหนะครับ ไปสปาดาเฮสปาดาห้าเลยนะครับผมโอ้ไปบึ๊บบับบึ๊บตับกันเลย ก็สุดยอดสุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ภาพสวยด้วยนะครับ เป็นวิวสวย แล้วก็ ผมไม่ได้ดูวิวเลยครับ <laughs> ผมดูแต่นั้นเลยครับ ก็ FC นะครับ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ LGBT LGBTQ ไม่เป็นไรครับ เราอยากจะเปิดใจเข้าไปดูกันได้หมด ผมนี่ชอบดูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันไปเรื่อยๆ ฝาก ดูกันด้วยนะครับ E W L แล้วก็ E นะครับ เขาไป search ดูกันได้นะครับ เขาเป็นคนน่ารักนะครับ แล้วก็เด็ด มีหลากหลายคลิปนะครับ ที่โอ้ สุดสวิงลิงโก้เลยมันโก้จริงๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ แนะนำคนนี้นะครับ คุณเอลลี่แล้วกันนะครับ เรียกว่าเอลลี่นะครับ คุณเอลลี่นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ไปดูแล้วลองมาแชร์หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับดูความรู้สึกเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปหลากหลายนะครับ หลากหลายมากเลยนะครับ แนะนำคนนู้นคนนี้มาให้ดูนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบฝากด้วยนะครับ บันทึกวิดีโอไว้ดูได้เลยครับ ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ